สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนสู่ห้องเรียนออนไลน์ รายวิชา ดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 5 ชั่วโมงที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นาฏศิลป์น่ารู้ บทที่ 2 ลีลานาฏศิลป์ เรื่องทักษะเบื้องต้นก่อนการแสดงนาฏศิลป์เกี่ยวกับนาฏยศัพท์ ไปรับชมและรับฟังกันเลยนะครับ
นาฏยศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับลักษณะท่ารำในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร เป็นคำที่ใช้ในวงการนาฏศิลป์ไทย สามารถใช้สื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ฝึกซ้อมและผู้แสดง การจีบ คือการหงายมือแล้วเอานิ้วหัวแม่มือมาจรดข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วทั้งสามกรีดออกเป็นรูปพัด แล้วอย่าลืมนะคะที่สำคัญเลยคือหักข้อมือเข้าหาลำแขนให้มากที่สุด ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบหงาย เป็นการจีบโดยหงายท้องแขนและมือขึ้น ให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือที่จีบกันชี้ขึ้นด้านบน ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบคว่ำ คือการคว่ำมือจีบ โดยให้ปลายนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือที่จีบกันอยู่ชี้ลงข้างล่าง ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบส่งหลัง คือการจีบส่งแขนไปด้านหลัง โดยให้ลำแขนเหยียดตึง พลิกข้อมือขึ้น ให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นด้านบน จีบปรกข้าง คือการจีบโดยหันปลายนิ้วที่จีบเข้าหาแง่ศีรษะ หักข้อมือเข้าหาลำแขน ในลักษณะงอแขนขึ้นตั้งฉากให้ขนานกับพื้น ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบปรกหน้า คือการหันจีบเข้าหาใบหน้าระดับหน้าผาก โดยงอแขนขึ้นตั้งฉาก หักข้อมือเข้าหาลำแขน ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ จีบล่อแก้ว คือการใช้นิ้วหัวแม่มือ กดลงบนเล็บของนิ้วกลาง ให้เป็นรูปวงกลม คล้ายมีลูกแก้วอยู่ในมือ ส่วนนิ้วที่เหลือนั้นกรีดตึงให้อ่อนช้อย นักเรียนสามารถหักข้อมือเข้าหาลำแขน หรือหงายข้อมือในลักษณะตั้งวงได้เช่นกัน ทำให้จีบล่อแก้วถูกเรียกว่าจีบพิเศษอย่างหนึ่ง ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ ลองฝึกปฏิบัติกันอีกครั้งนะคะ การตั้งวง คือการตั้งมือขึ้น ให้นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย วงล่าง เป็นการตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนไปด้านล่าง ระดับหัวเข็มขัด ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ วงกลาง เป็นการตั้งวงโดยยกส่วนโค้งของลำแขนขึ้น โดยให้ปลายนิ้วมืออยู่ระดับไหล่ ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ วงบน เป็นการตั้งวงโดยยกส่วนโค้งของลำแขนขึ้น ซึ่งตัวพระจะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ตัวนางจะอยู่ระดับหางคิ้ว ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ วงหน้า เป็นการตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนไปด้านหน้า ปลายนิ้วมืออยู่ระดับปาก ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ นาฏยศัพท์ที่ใช้กับเท้า ตัวอย่างเช่น ยกเท้า ก้าวหน้า กระทุ้งเท้า และกระดกเท้า ยกเท้า เป็นกริยาต่อจากการประเท้า โดยยกเท้าไปข้างหน้า ให้ขนานกับพื้น การยกเท้าจะสูงระดับหน้าแข้งของเท้าที่ยืนรับน้ำหนักอยู่ ในลักษณะการยกเท้าจะต้องเชิดปลายนิ้วเท้าขึ้นด้วยนะคะ ก้าวหน้า เป็นการก้าวเท้าไปด้านหน้า โดยให้ส้นเท้าถึงพื้นก่อนปลายเท้าเสมอ ถ่ายน้ำหนักไปยังเท้าที่ก้าว แล้วเปิดส้นเท้าหลัง กระทุ้งเท้าและกระดกเท้า การกระทุ้งเท้าคือการกระแทกจมูกเท้าหลังครั้งหนึ่งก่อน แล้วจึงกระดกเท้า โดยถีบขาไปด้านหลังมากๆ ให้ส้นเท้าชิดกับก้น แล้วย่อเข่าที่ยืนลง ในบางครั้งการกระทุ้งเท้าไม่จำเป็นต้องกระดกเท้าก็มี เช่น กระทุ้งแล้ววางปกติได้เลย นาฏยศัพท์ส่วนศีรษะและลำตัว ตัวอย่างเช่น เอียง ลักคอ กดเกลียวข้าง และกดไหล่ เอียง คือการเอียงศีรษะที่ต้องกลมกลืนไปกับการกดไหล่และลำตัว ให้เป็นเส้นโค้ง ถ้าเอียงซ้ายให้เบือนหน้าไปทางขวาเล็กน้อย ถ้าเอียงขวาให้เบือนหน้าไปทางซ้ายเล็กน้อย ไปชมวิดีโอสาธิตกันเลยค่ะ ลักคอ คือการเอียงคนละข้างกับไหล่ที่กดลง ถ้าเอียงซ้ายให้กดไหล่ขวา ถ้าเอียงขวาให้กดไหล่ซ้าย ลองฝึกปฏิบัติกันอีกครั้งนะคะ เกลียวข้าง เกลียวข้างนั้นอยู่ด้านข้างของลำตัวบริเวณเอว การกดเกลียวข้างกระทำเพื่อให้เอวดูอ่อน เป็นกริยาที่กระทำต่อเนื่องกับการกดไหล่ กดไหล่ คือการเอียงไหล่ไปข้างใดข้างหนึ่ง พร้อมกับการเอียงศีรษะและกดเกลียวข้าง เช่น กดไหล่ซ้ายก็โน้มไหล่ไปทางซ้าย ถ้ากดไหล่ขวาก็ให้โน้มไหล่ไปทางขวา ไปดูวิดีโอตัวอย่างกันเลยค่ะ มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ การจีบมีดังนี้นะคะ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบส่งหลัง จีบปรกข้าง จีบปรกหน้า และจีบล่อแก้ว การตั้งวงมีดังนี้นะคะ วงล่าง วงกลาง วงบน และวงหน้า นาฏยศัพท์ที่ใช้กับเท้ามีดังนี้ ยกเท้า ก้าวหน้า กระทุ้งเท้า และกระดกเท้า นาฏยศัพท์ส่วนลำตัว มีดังนี้ กดเกลียวข้าง และกดไหล่ นาฏยศัพท์
ภาระงาน งานชิ้นที่ 2 เรื่องทักษะเบื้องต้นก่อนแสดงนาฏศิลป์เกี่ยวกับนาฏยศัพท์ คำชี้แจง ให้นักเรียนถ่ายรูปที่กำลังปฏิบัติท่ารำนาฏศิลป์ที่เกี่ยวกับนาฏยศัพท์เบื้องต้น พร้อมบอกชื่อท่ารำนั้นๆ มาคนละ1ท่ารำ วิธีการทำนะครับมีทั้งหมด 2 วิธีด้วยกัน มาดูวิธีแรกนะครับวิธีแรกคุณครูถ่ายรูปจากโทรศัพท์มือถือนะครับผม แล้วก็ทำท่าปฏิบัติท่ารำจีบหงายในหัวมุมของรูปถ่ายนะครับ ให้เขียนงานชิ้นที่ 2 แล้วก็ตรงกลางนะครับ ให้เขียนชื่อท่ารำนาฏยศัพท์ที่นักเรียนปฏิบัติมานะครับ แล้วก็พอท้ายรูปนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นและเลขที่ให้ถูกต้อง พร้อมถ่ายส่งอัลบั้ม ที่คุณครูสร้างไว้ให้นะครับ ส่วนวิธีที่ 2 ให้ทำลงในสมุดนะครับผมปริ้นรูปนาฏยศัพท์ที่นักเรียนถ่ายมานะครับ ใครมีกำลังเงินหรือกำลังทรัพย์พอนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นรูปของตัวเองนะครับ ที่ถ่ายนาฏยศัพท์ต่างๆนะครับ คนละ1รูป แล้วก็ปริ้นแปะลงในสมุดของนักเรียนนะครับ พร้อม อธิบายตามตัวอย่างวิธีที่2นะครับ ที่คุณครูเขียนไว้ให้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนงานชิ้นที่2ไว้หัวมุมด้านขวาของงานนักเรียนด้วยนะครับ เขียนวันเดือนปีให้เรียบร้อย พร้อมกับชื่อชั้นและเลขที่ถ่ายรูป ส่งให้ชัดเจนนะครับ คุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะครับ นักเรียนเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ จะเป็นวิธีที่1ก็ได้นะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ ตกแต่ง เขียนชื่อนาฏยศัพท์ให้ถูกต้อง หรือวิธีที่2นักเรียนถ่ายรูปปริ้นรูปออกมาแปะลงในสมุด ของนักเรียนนะครับ แล้วก็ถ่ายส่งให้คุณครูนะครับ ครับสำหรับชั่วโมงที่เกี่ยวกับทักษะเบื้องต้นก่อน การแสดงนาฏศิลป์ที่เกี่ยวกับนาฏยศัพท์ คุณครูจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาเจอกันชั่วโมงถัดไปนะครับ ในชั่วโมงถัดไปคุณครูจะเรียนเกี่ยวกับทักษะเบื้องต้นก่อนการแสดงนาฏศิลป์เกี่ยวกับภาษาท่าจะเป็นอย่างไร เจอกันชั่วโมงถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ